สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าแม่บัวลอยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรของพี่หมีขอให้เปิดทางให้พี่หมีกลับบ้านด้วยเถิด มีเบาะแสมาทุกวันเลยครับพอมีเบาะแสมาผมก็จะตามไป ตามไปทุกทุกเบาะแสที่เขาแจ้งมานะครับแต่ก็ไปดูแล้วบางคนส่งเป็นเป็น location เข้ามาให้บางคนส่งเป็นรูปภาพมาให้ผมก็ ไปดูรูปภาพพอดูแล้วก็ไม่ใช่ส่วน location ผมไปตามหาก็ไม่เจอครับเข้าหน้าแบบจะเดินไปก่อนประมาณนี้ฮะแต่ยังเห็นเห็นเขาบอกว่ามียืนยันว่า ยัง ยังยังมีหมาเอ่อที่แจ้งไปคือใส่เสื้อซูเปอร์แมนสีน้ำเงินแต่มอมแมมมาก แต่เขาไม่คิดว่าจะเป็นหมาที่เอ่อของเราที่เราประประกาศหาไงครับ
คือคือไปไปไปไกลสุดระยะทางไงกี่กิโลที่ไปตาม
ผมไปไกลสุดที่อำเภอคูเมืองประมาณห้าสิบกิโลครับมีมีพี่เขาแจ้งมาว่ามีหมาลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ใส่เสื้อสีสีน้ำเงิน ผมก็เลยเอ่อพอผมเลิกร้านเสร็จผมไปเลย <laughs> เพราะผมกลัวกลัวเขาจะไปที่อื่นก่อนเพราะว่าเขาเขาตกใจอะฮะเขากลัวเขาจะไปที่อื่นก่อนก็เลยรีบไปพอไปดูเสร็จปรากฏว่าไม่ใช่ครับ หวังหวังผมหวังครับหวังหวังว่าจะเจอเขาครับพี่ในเพจจากจากสงขลา เขาเขาทักมาหาผมเขาบอกว่าเออพี่ขอดูแลมือน้องหน่อยสองสองข้างเลยผมก็เลยถ่ายส่งมาให้ดูเขาบอกว่าเออน้องยังมีชีวิตอยู่นะเพียงแต่ว่าบางทีเหมือนกับว่า เขาโดนปิดแล้วมายังมาไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับหรืออาจจะเจอหมาเจ้าถิ่นหรืออาจจะมีอะไรปิดเขาเอาไว้แล้วมาไม่ได้ครับ ให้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 ไปพยายามหา ประมาณช่วงเย็นๆหรือช่วงค่ำครับ แต่เราก็ทำตามเขาอยู่ครับขอบคุณนะครับ กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับที่ช่วยช่วยตามหาพี่หมีแล้วก็ช่วยส่งข่าวพี่หมีมาทุกวันผมก็พยายามเปิดโทรศัพท์ทิ้งเอาไว้คือปกติผมจะปิดโทรศัพท์ แต่ทีนี้ผมจะเปิดทิ้งไว้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพื่อเพื่อที่ว่าจะจะรับข่าวจากจากเพื่อนๆนะครับ